อ่านี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นะครับ ก็คือเราจะมีสปอตไลท์ ระดับไฟตัดหมอกนะครับระดับไฟตัดหมอก อ่ากาบยาว สวยงามก็แค่นี้สวยงาม มีไฟเขียวว่างไฟ บอกตำแหน่งเกียร์สี่แล้วก็ สายโช้คดึงอากาศนะครับ เบาะยาวเราไม่ตัดเบาะ ทุกคันไม่ตัดเบาะ คันนี้ใช้ยางรถไถหกร้อยนะครับหกร้อยกรอบสิบสี่ เดินทางพรุ่งนี้ นะครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามอีกหนึ่งคัน อ่าส่วนตะขอไม่ต้องห่วงครับแข็งแรง แน่นอนไม่หลุด เป็นแผ่นเหล็กนะครับเป็นแผ่นเหล็กซีลใต้ท้อง ระบบเบรกน้ำมันนะครับเป็นระบบเบรกน้ำมัน แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ลูกใหญ่ เบรกมือ อันนี้จะคุยเรื่องเบรกมือนิดนึง การดึงเบรกมือทุกครั้งนะครับ เราต้องแตะเบรกไปด้วยเหมือนรถยนต์ปิกอัพทั่วไปรถเก๋งทั่วไปเพราะว่าการทำงานของเบรกมือเนี่ยเขาเข้าไปดันลูกสูบเบรก ของรถเก๋งและปิกอัพ อันนะปิกอัพก็คือมีการดึงของก้ามปูเบรก เราควรเหยียบเบรกเพื่อให้ก้ามปูดึง เหยียบเบรกเพื่อให้ก้ามปูดึงตัวนี้แค่ไปแค่เข้าไปล็อกเฉยๆ อย่าดึงเบรกมือเฉยๆนะครับผิดหลักการ รถยนต์รถเก๋งเหมือนกันแต่เบรกและดึงเบรกมือมันจะ save ตัวนี้เยอะ จะปลดจะปล่อยค่อยเหยียบตรงนี้ก่อน รถยนต์และรถเก๋งเหมือนกัน จะจะทนกว่าเยอะอย่าดึงโดยที่ไม่ไม่ไม่เหยียบเบรกนะครับมันผิดหลักการ อ่าสวยงามครับสวยงาม เดินไฟใหม่ทั้งคัน เดินทางแล้ววันพรุ่งนี้ คิวเดี๋ยวนี้สองเดือนแล้วครับสองเดือนแล้ว หลังจากนะครับ หลังจากเรามี อ่า ไอ้นี่ ไอ้นี้คุยให้ฟังนิดหนึ่งหลังจากเรามีอนุญาตของสรรพสามิต นะครับเรามีอนุญาตของสรรพสามิตนะครับในการ สร้างสามล้อเพื่อการเกษตร และก็ กรมสรรพสามิต เสียภาษีเรียบร้อย นะครับไม่ผิดกฎหมาย เราจะทำทีละคันสองคันเท่านั้น อากาศร้อนๆ นะครับ อ่าอันนี้คิวต่อไป เดือนนี้ส่งสองคันครับเดือนนี้ส่งสองคัน พัทลุงกับ ตรัง คันนี้ก็เริ่มดัดกาด เราจะดัดทีเดียวหมดครับสังเกตไหมครับเหล็กเส้นนี้กาดล่างนะครับสังเกตกาดล่าง ไม่มีการตัดต่อนะครับไม่มีการตัดต่อภาพและไม่มีการตัดต่อเหล็ก เราจะดัดทีเดียวจบซึ่งไม่ง่ายสำหรับการดัดเหล็กตัวนี้ เปลี่ยนองศาด้วย เห็นไหมคนดัดนี้ก็คือ ช่างน้อยของเรา นะครับ ส่วนกาดนี้ก็เหมือนกัน ช่างน้อยของเราทำทั้งหมด ครับวันนี้วันอาทิตย์ เออวันเสาร์นะวันนี้วันเสาร์ นะครับเด็กทุกคนก็ ให้ความสำคัญกับ วันหยุด ก็เลย ทำไปเล่นกันไป นะครับ อ่าช่างปัญจันทร์มาพอดี ไหนสวัสดีครับหน่อยดิช่างปัญจันทร์สวัสดีครับอยู่ป ห้าอ่าคนนี้อยู่ป ห้า จับอยู่ป ห้า กว้างขวางครับอากาศดี ทำงานสะดวกไม่กลัวเม็ดฝน ฝากผลงานของอู่วอนะครับผลงานของอู่วอโดยช่างน้อยๆคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่ำนะครับต่ำเตี้ยองศาสวย สังเกตนะครับต่ำเตี้ยองศาสวย อะไรมีทั่วไทย สนใจ ทักมานะครับ ครับสวัสดีครับ